สวัสดีครับทุกคน โมเดลรายได้ที่กำลังจะพูดถึง เป็นโมเดลธุรกิจ ไนกี้ เนื้อหาจะเป็นยังไงบ้างลองติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ ไนกี้ใช้โมเดลธุรกิจที่หลากหลาย โดยหลักๆประกอบไปด้วย สาม โมเดลครับ Markup Model เพิ่มกำไรจากต้นทุนการผลิต Licensing Model รายได้จากค่าลิขสิทธิ์ Advertising Model ลงทุนในการโฆษณา โดยการสนับสนุน นักกีฬาชื่อดัง และทีมกีฬา เพื่อสร้างความนิยมและเพิ่มยอดขาย
เทคโนโลยีที่ใช้ในธุรกิจ
รูปแบบการจ่ายเงินที่หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น คิว อาร์ Code การคิดเงินของร้านค้า การสแกนบาร์โค้ด การมี ไลน์ โอ เอ รวมถึงช่องทางออนไลน์ TikTok ไอ จี การใช้ เอ ไอ ในการคิดคอนเทนต์ การเขียนโฆษณา การผสมผสานรูปแบบธุรกิจและเทคโนโลยีเหล่านี้ ช่วยให้ไนกี้รักษาความเป็นผู้นำตลาดสินค้ากีฬาได้อย่างต่อเนื่อง
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน เช้าวันนี้เดินทางไปทำงานด้วยอารมณ์ที่เซ็งๆตามเคย
ภารกิจของผมจะแบ่งออกเป็นสองช่วง คือช่วงเช้าและช่วงเย็นครับ
ทำความเข้าใจ บี โอ คิว งานโครงสร้าง งานสถาปัตย์ งานไฟฟ้า และงานระบบสุขาภิบาล ควบคู่ไปกับแบบประกอบ สเปกวัสดุ ติดต่อซัพพลายเออร์ จัดซื้อจัดหาวัสดุ เจรจาต่อรอง เสร็จภารกิจการทำงาน เดินทางไปยิมกันต่อครับ นี่เป็นโปรแกรมการออกกำลังกายของผมในแต่ละวันครับ จะแบ่งออกเป็นเทรนนิ่งและคาร์ดิโอควบคู่กันไป
จบภารกิจหนึ่งวันของผมครับ
เดินทางกลับห้องพักผ่อน เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ